พามาดูมุมไลฟ์สดของแม่ปลาวาฬกับคุณแม่ปราณีนะคะ ที่ไลฟ์กันทุกวันทุกวันเนี่ย ก็จะอยู่ในห้องนี้แหละเนี่ยเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกันนะ อุปกรณ์ที่ เตรียมพร้อมในการไลฟ์สดนะคะ นอกจากร่างกายของเราจะพร้อมแล้วเนาะ มาดูนี่เลยจ้ะ ทุกคนก็จะเห็นว่า มันจะมีพัดลมนะพัดลมหนึ่งตัวเนาะ เก้าอี้นะคะ จะมีอยู่ประมาณ3ตัวนะ เก้าอี้พลาสติกแล้วก็ จะเป็นเก้าอี้พับที่สั่งมาใน TikTok เหมือนกัน สมุดนะจ๊ะ สมุดเอาไว้จดรายชื่อเจ้าของ ที่วางกล่องนะ เราก็จะจดรายชื่อไว้จ้ะ ก่อนจะลงไลฟ์ก็จะได้ขอบคุณเจ้าของกล่องแต่ละคนเนาะ น้ำ อันนี้เป็นขวดน้ำที่แม่ปาน กินดื่มช่วงที่ไลฟ์สด3ชั่วโมงเนี่ยก็จะกินน้ำอยู่ประมาณ3ขวดแล้วนะคะทุกคนนะ ก็จะเอาไว้ตรงนี้นะจ๊ะ ใกล้ๆกับตัวเองเลยเอาไว้ตรงเนี้ย แล้วก็เก้าอี้ตัวนี้ใช้ดีมากแม่ปานชอบเก้าอี้ตัวนี้นะ มันพับเก็บง่ายทุกคนนะ เราจะออกนอกสถานที่นะก็แค่พับไปเลยจ้ะอันนี้สั่งใน TikTok นะเก้าอี้ตัวเนี้ย ที่ชอบคือเนี่ย เวลาเรานั่งตรงนั้นนะคะมันก็จะนุ่มดีเนาะ มันจะไม่ได้แข็งเหมือนเก้าอี้พลาสติกแบบนี้นะคะทุกคนนะเก้าอี้ตัวนั้นมันก็จะนั่งง่าย แล้วมันมีที่ให้เราวางขวดน้ำด้วยแบบนี้จ้ะ จากนั้นมาขาตั้งกล้องกันทุกคนที่เราจะต้องมีนะแม่ปาจะใช้ขาตั้งกล้องแบบนี้ มันแข็งแรงดีนะเพื่อนๆนะ ขาตั้งกล้องแบบนี้มันแข็งแรงนะ เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้จ้ะ อันนี้ก็ สามารถหาซื้อได้เหมือนกันนะคะขาตั้งกล้องตัวเนี้ย มันทนทานดี มันไม่ก้องแก๊งนะ พอขาตั้งกล้องแล้วก็เราก็จะวางโทรศัพท์ตรงนี้นะคะ แล้วขาตั้งกล้องอีกตัวนึงเอาไว้ตั้งสลับอ่านคอมเมนต์ ก็จะเป็นตัวเนี้ย คือบอกตรงๆว่าตัวนี้ที่สั่งมาเนี่ย แม่ประวานใช้แค่วางโทรศัพท์นะไม่ได้ใช้บลูทูธเลยนะคะ ที่สั่งซื้อมาคิดว่าเราจะเปิดบลูทูธเนาะแต่พอเอาเข้าจริงๆการใช้งานอ่ะ ใช้แค่วางกล้องไว้อ่านคอมเมนต์จ้าทุกคนนะ ส่วนไฟอ่ะทีเนี้ยเรามาดูไฟ ถ้าเพื่อนๆไม่มีไฟ ในสปอตไลท์ในการไลฟ์สดก็สามารถใช้ไฟแบบนี้ก็ได้ใช้โคมไฟด้วยก็ได้นะจ๊ะ ของแม่ปางก็ประยุกต์เอาใช้ตัวเนี้ยมันก็สว่างดีนะ มันก็สว่างดีค่ะชัดเจนดีเนาะแสงมันอาจจะไม่ได้นวลอะไรมากนะทุกคนนะแต่ก็ดีกว่าว่า มันจะเป็นข้ออ้างว่าไม่มีไฟไลฟ์สดนะไฟเพดานก็ได้แต่ว่าบ้านห้องที่แม่ปานอยู่ไม่มีไฟเพดานไงจากก็จะใช้ไฟตัวนี้ เอานั่งทำงานด้วยไลฟ์สดไปด้วย แล้วที่ขาดไม่ได้อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้นะทุกคนนะพัดลมระบายอากาศเนี่ยจ้ะพัดลมระบายอากาศเวลาเราไลฟ์สดนานๆนะเพื่อนๆนะ เครื่องเราก็จะร้อนมันก็จะทำให้น็อกแล้วก็ตัดไลฟ์ไปเลย แม่ปางก็ตัดปัญหาค่ะทุกคนใช้พัดลมระบาย ระบายความร้อนนี่แหละจ้ะ นะคะ จะใช้โทรศัพท์เครื่องไหนก็ตามค่ะ ก็จะถ้าเครื่องนี้มันไม่ได้มีกาวสองหน้าแม่ปานก็ใช้ยางรัดผมนี่แหละก็มามัดไว้นะ เพราะว่าแม่ปานจะสลับเครื่องในการไลฟ์สดนะทุกคนนะ อีกเครื่องหนึ่งก็ มันจะมีกาวสองหน้าแล้วก็แปะเข้าที่โทรศัพท์ได้เลย นี่จ้ะ อุปกรณ์ต่างๆ เหล่านี้นะเพื่อนๆนะ เราจะต้องเตรียมไว้เนาะ แล้วก็ที่จะลืมไม่ได้นะคะ ทุกคน เมื่อเราเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้วอย่าลืมว่าคนไลฟ์นี่ก็ต้องพร้อมด้วยนะ คนที่พร้อมจะมาดันมาเชียร์เพื่อนเนาะ อย่างเช่นห้องแม่ปานยโสธรเนี่ย จะเป็นห้องไลฟ์รับมิตรภาพอยู่แล้วใช่ปะ คนที่จะมาเชียร์อย่างแม่ปลาวาฬและผู้จัดอีก5คนก็ต้องเตรียมความพร้อมของร่างกาย ให้พร้อมเหมือนกัน เพราะว่าการที่มาดันเพื่อนเนี่ย มันต้องใช้พลังเยอะเลยนะ ใช่ใช้พลังเยอะเลยจ้ะถ้าเราจะมางองๆแงงๆนะมานั่งหาวเหงานอนนะ บอกเลยว่าการที่จะดันเพื่อนๆเนี่ย มันแทบจะไม่เกิดผลลัพธ์นะ ขนาดแม่ปานกระตุ้นอยู่ตลอดเวลานะว่าดันดันดันทั้งร้องเพลง สร้างความสนุกสนานแล้วก็เพิ่ม energy เข้าไปขนาดนี้เนี่ย บางทีเราดันเพื่อนเนี่ย กล่องหนึ่งกล่องเรายังดันได้แค่10คนเองจ้ะ ถ้าเราไม่ดันเลยเราไม่เชียร์เลยเนี่ย แล้วใหญ่เลยคนวางกล่องขึ้นมาน่ะ เสียเฉยๆนะจ๊ะ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆนี่แหละ ห้องไลฟ์ของแม่ปานยโสธรก็จะประมาณนี้ น้องๆคนไหนอยากจะเสนอแนะอะไรนะคะ ให้ห้องรับมิตรภาพนี้เป็นห้องรับมิตรภาพที่ดีที่สุด รับเพื่อนดีที่สุดนะคะ ใหญ่ที่สุดได้คุณภาพที่สุด เป็นสถานีรับมิตรภาพสถานีสุดท้าย ที่ทุกคนมาแล้วไม่อยากออกไปไหน คอมเมนต์มาได้เลยนะจ๊ะ เราจะพัฒนาให้ดียิ่งๆไปนะจ้าจะพัฒนาให้ดียิ่งๆขึ้นไปเด้อจ้าส่วนอุปกรณ์ต่างๆ ที่แม่ปานประกอบในการไลฟ์สดนะ ก็จะปักตะกร้าให้นะจ้าใครที่สนใจนะคะ อยากจะได้อุปกรณ์ตัวไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้เอ่ยpower bank ลืมไปเนาะ อย่าง power bank ตัวนี้ด้วยจ้ะ power bank ก็ต้องเตรียมไว้นะ เวลาไลฟ์สดเนี่ย ขาดไม่ได้นะจ๊ะเพื่อนๆ ถ้าเกิดเราไลฟ์ไปแล้วไปแล้วเราไปอยู่ในที่ไม่ได้มีไฟเนาะถ้าเรามี power bank มันก็จะทำให้การไลฟ์ไม่ขาดตอนนะจ๊ะ อ่ะทุกสิ่งทุกอย่างที่แม่ปานบอกมานะคะ ทุกคน อยู่ที่ใจล้วนๆนะคะ ต่อให้อุปกรณ์สถานที่ไม่พร้อมถ้าใจเราพร้อม และมีเน็ตทุกคนก็สามารถไลฟ์สด สร้างความเติบโตให้กับช่อง สร้างความสุขให้กับเพื่อนๆได้นะจ๊ะ อ่ะเจอกันในคลิปต่อไปนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย